พี่ไม่เคยกินอาหารตีมือหนูพี่อยากกินอาหารตีมือหนูมากมากพี่ทำรรมการหรือยังจับมิดบอกจับมิดระวังน่ากลัวมากเออ เคยทำอาหารให้แฟนไหมไม่เคยอ่ะน่าจะเป็นวันน like like no no ี้แหละที่ได้ทำให้เก่งนะเลาเนี่ย